สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันนะคะ นั่นก็คือเช็ครายชื่อร้านค้าที่โกงนะคะสำหรับคนชอบช้อปออนไลน์นะคะ ก็เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนั่นเอง รายละเอียดจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ ยุคช้อปออนไลน์แบบนี้นะคะ ก่อนซื้อสินค้านะคะ เราก็ต้องมาตรวจสอบประวัติคนโกงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เช่น ถ้าเราจะซื้อสินค้าจาก Facebook นะคะ หรือที่ไหนก็ตามที่มันไม่ผ่านระบบคนกลางนะคะ เราก็ควรจะตรวจสอบบัญชีนะคะ หรือรายชื่อของคนขายหรือร้านค้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ blacklistseller นะคะ เว็บไซต์นี้นะคะ ตัวลิงก์แอดจะให้ไว้ใต้ description ด้านล่างนะคะ สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ และเว็บไซต์นี้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์กลางการตรวจสอบคนโกงออนไลน์นะคะ โดยให้เรานะคะสามารถเช็คประวัติการโกงเงินได้นะคะ และได้รวบรวมจากผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ จากการช็อปออนไลน์ หรือมีการโอนเงินผ่าน e-banking นะคะ ซึ่งข้อสังเกตที่แอดพบนะคะ เว็บไซต์นี้นะคะ เป็นการกรอกข้อมูลผ่านผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเข้ามากรอก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิจารณญาณของเราเองดีๆด้วยนะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลที่เขากรอกเข้ามาทางเว็บไซต์ไม่ได้รับประกันความถูกต้องทั้งหมดนะคะ เช่นกรณีอะไรก็คือ หากร้านค้ากับลูกค้ามีการทะเลาะกัน หรือขัดแย้งกัน ลูกค้าอาจจะให้ข้อมูลเท็จก็ได้นะคะ วิธีสังเกตก็คือให้เราสังเกตว่ารายชื่อนี้หรือร้านค้าที่เราจะซื้อเนี่ยมี blacklist หลายๆอันจากคนที่แจ้งหลายๆคน อันนี้ก็คือข้อสังเกตอันนึงนะคะ และหากผู้ขายคนไหนนะคะ ที่ไม่ได้โกงนะคะ แต่มีรายชื่ออยู่ในเว็บไซต์นี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปแจ้งแอดมินได้นะคะ ให้ทำการตรวจสอบข้อมูลเท็จได้ค่ะ วิธีการตรวจสอบนะคะ ขั้นแรกให้เพื่อนๆนะคะ กดลิงก์ที่อยู่ใต้ description ด้านล่างนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ blacklistseller.com นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าแรกแล้วนะคะ ให้ดูเมนูบนสุดนะคะ จะมีว่าแจ้งผู้ขายที่ควรระวังนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับใครที่โดนโกงนะคะ ก็สามารถ กดเข้าไปที่ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ สามารถล็อกอินนะคะ สมัคร ล็อกอินด้วย Facebook หรือว่าจะสมัคร อีเมลใหม่ก็ได้นะคะ User Password ใหม่ก็ได้นะคะ เพื่อล็อกอินเข้าไป แจ้ง ประวัติว่าเราถูกโกงจากใครอย่างไรนะคะ ก็คือให้เราช่วยกันนะคะ แจ้งข้อมูลการโกงนะคะ หากใครโดนโกง ต่อมานะคะ การตรวจสอบคนโกงนะคะ ให้เลือกเมนูอันที่2นะคะ ตรวจสอบบัญชีหรือผู้ขายกดเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ อันนี้นะคะจะสังเกตว่าเราไม่จำเป็นจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องนะคะ หากเราทราบข้อมูลของคนโกงนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เราสามารถตรวจสอบได้4อย่าง นั่นก็คือ เลขบัญชีธนาคาร ชื่อหรือนามสกุล หรือบัตรประชาชนนะคะ ทั้ง4อย่างนะคะ เรากรอกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะยกตัวอย่างนะคะ อันนี้ไม่มีเจตนาพาดพิงถึงใครทั้งสิ้นนะคะ เช่นเราอาจจะจำเฉพาะชื่อคนโกงได้เท่านั้นนะคะ กดเข้าไปที่ชื่อจริงค่ะ เช่นเราจะ หาคนที่ชื่อวัชรพงศ์นะคะ อันนี้ไม่ได้กล่าวถึงบุคคลใดโดยเฉพาะนะคะ แต่จำนามสกุลเขาไม่ได้นะคะ ก็ให้กดค้นหาได้เลยกดไปค่ะ อย่างนี้นะคะ เมื่อเข้ามาหน้าค้นหานะคะ คนที่ชื่อวัชรพงศ์นะคะ ก็จะออกมาทั้งหมดเลย แต่ว่าจะมีหลายนามสกุลนะคะ ให้เราสังเกตว่า อันนี้นะคะ คนที่ชื่อนี้นะคะ อย่างคนที่ชื่อคนที่หนึ่งนะคะ วัชรพงศ์คนนี้นะคะ เราจะสังเกตได้ว่า เขาจะมี การแจ้ง เข้ามาในหลายรายการเลย แสดงว่า เนี่ยนะคะ ประมาณ5รายการแล้ว เบอร์1เบอร์2นะคะ เบอร์3เบอร์5และเบอร์6อันนี้คือคนเดียวกันหมดเลยนะคะ1 2 3 4 5มีถึง เนี่ยเบอร์10ก็ใช่ 6 7 คือ มีตั้งแต่ เกิน5รายชื่อขึ้นไปอะค่ะ ให้เราสังเกตว่าอันนี้ก็มั่นใจได้แล้วว่าบุคคลคนนี้นะคะโกงจริงนะคะ ให้ดูรายชื่ออันที่15นะคะ สังเกตว่าสินค้าที่เขาขายนะคะก็คือ iPhone 7 Plus นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ นามสกุลเดียวกันนะคะขาย iPad mini ด้วยนะคะ และก็ IP11 นะคะก็น่าจะเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ AirPods Apple Pencil นะคะ Apple Pencil iPhone 11 นะคะ Apple Pencil นะคะ ก็คือจะขายสินค้าเทคโนโลยีทั้งหมด แล้วมีคนแจ้งเข้ามาเยอะมากนะคะก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าแบบนี้นะคะคนนี้โกงจริงๆนะคะ เราก็สามารถตรวจสอบแบบนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะเราจะมาเช็คเลขบัญชีธนาคารของผู้ขายกันนะคะ เพราะว่าเรากลัวโอนเงินไปแล้วนะคะจะไม่ได้รับของนะคะ อันนี้แอดจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะคะกดเสร็จสิ้นนะคะ และก็กดค้นหานะคะ ไม่พบข้อมูลไม่มีประวัตินะคะ อันนี้ก็คือ เป็นข้อสังเกตหนึ่งว่า เราก็ยังมั่นใจไม่ได้ 100% นะคะก็แค่ว่าเขาไม่มี ประวัติการฉ้อโกงมาก่อนนะคะหรือบางทีอาจจะ ยังไม่มีใครแจ้งข้อมูลเข้ามาก็ได้ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณของเรา อีกทีหนึ่งนะคะ บวกกับการไปดูรีวิวของผู้ขายจริงๆนะคะว่าเขามีการส่งสินค้าให้ผู้ซื้อจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นการประกอบการตัดสินใจนะคะ ค่ะและวิธีเช็คข้อมูลการโกงนะคะก็ง่ายๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะสวัสดีค่ะ